สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะสอนน้องๆ วิธีการใช้งานบล็อกไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ยิงขันน็อตล้อกันนะครับผม เราใส่ล้อก่อนนะครับ แล้วก็ขัน ขันน็อต ด้วยมือก่อนครับผม ขันน็อตด้วยมือก่อน ขันยาก มา เราต้องใส่ถึงจะขันง่ายครับผม เบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ดไปไหน เบอร์ยี่สิบเอ็ดที่ไปไหนบ้าง
อืม
อ๋อเบอร์ยี่สิบเอ็ดหาย
นี่หาดูนี่สิ
ตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว
อืม
มาเราก็จะใช้ มือขันเข้าไปอีกนะครับผม เมื่อกี้ขันเข้าได้ไม่เยอะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ปีนเกลียวครับผมก่อนที่เราจะเอาบล็อกไฟฟ้ายิงนะครับผม อ่ะเรามาดูที่บล็อกไฟฟ้าเรานะครับผม บล็อกไฟฟ้าเราจะมีปุ่มตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม กดมันจะเลื่อนได้มันก็จะเลื่อนมาฝั่งนี้ ถ้ายิงเข้ากดฝั่งนี้ ด้ามนี้ก็จะเลื่อนมาฝั่งนี้ถ้ายิงออกกดฝั่งนี้ ด้ามนี้ก็จะเลื่อนมาฝั่งนี้ครับผม ถ้ากดตรงกลางจะมีล็อกกลางอยู่ นี่ล็อกกลางนี่คือ คือไม่ให้ยิงเลยนะครับผมล็อกกลางนี่คือไม่ให้ยิง อ่ะเราจะเราจะยิงเข้าแล้วกด กดไปครับผมยิงเข้านะครับผม ทีนี้ ตัวนี้จะเป็น ความแรงเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับผม เรายิงเราก็จะเอาแค่ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี อ่าเรากดมันก็จะสว่างตรงนี้เป็นแบตเตอรี่เรากด หนึ่งทีนะครับผม โอ้กดยากจังนี่ โอ้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้วเหลือหนึ่งขีดนะครับผม มาเราก็ ใส่เลยเราจะยิงเบอร์หนึ่งนะครับผม ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป เอาแค่ชิดก่อนนะครับผม อ๋อยิงไม่เข้าอะไร ค่อยๆครับผมค่อยๆเข้าไป แค่ชิดก่อนนะครับผม ชิดแล้วเราก็ยิงเบอร์หนึ่งครับผม ยิงไปสัก สองแก๊กก่อน นะครับผม แค่นี้พอแล้วเราเอาลงแล้วก็ขันด้วยมืออีกทีหนึ่งครับผมถ้าเราจะยิงด้วยบล็อกเลยก็เบอร์สองครับผมยิงตืบตืบตืบแต่ว่า เอ่อ Sandto ไม่มั่นใจครับผมส่วนมากก็จะใช้มือขันเอาครับผมก็จะยิงยึดไว้แค่นี้นะครับผม อ่ะโอเคก็เป็นวิธีการใช้บล็อกไฟฟ้าครับผมของ อ่าคร่าวๆครับผมก็ การใช้ก็ไม่ยากครับผม โอเคกดไลค์กดแชร์ให้ น้องๆผู้ที่สนใจในเรื่องการซ่อมรถนะผมได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับผมกับ ใน วิดีโอของ Sandto นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ